สงสัยไหมครับว่าเดกุเนี่ยเพิ่งกลับมาเป็นฮีโร่ได้แค่ 6 เดือน แต่ทำไมถึงไต่มาถึงอันดับ 4 ได้เร็วขนาดนี้ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ เดกุครับ ฉบับอัปเดต 2025 ได้มีการเปิดเผยว่ากลับมาเป็นฮีโร่อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ฮีโร่เหมือนกับทางโรงเรียนครับเขาสงสารก็ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดี พลังก็ใช้ไม่ได้แล้วก็เลยให้มาเป็นอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ หลังจากการเสียสละของเดกุเพื่อนๆในห้องก็ระดมทุนกันเพื่อสร้างสูตรที่มีพลังแบบเดิมของเดกุครับแต่ประสิทธิภาพนี่จะไม่เท่าเดิมนะเดกุจึงได้กลับมาทำงานฮีโร่อีกครั้งหนึ่งครับและไต่อันดับมาถึงอันดับที่ 4 ผมคิดว่าที่มาเร็วขนาดนี้เพราะว่าในอดีตเนี่ยเดกุเขาเป็นถึงกับวีรบุรุษเลยนะที่ช่วยเมืองช่วยประเทศอ่ะมันก็ต้องมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วแหละแล้วด้วยความที่เขาเนี่ยมีประสบการณ์ฮีโร่ต่างๆเขาผ่านศึกมาด้วย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าเป็นเรื่องที่จะยากเกินความสามารถของเดกุที่จะไต่มาถึงอันดับนี้ที่สำคัญเลยนะครับอันดับฮีโร่เนี่ยไม่ได้วัดจากความเก่งหรืออะไร แต่มันวัดจากความนิยมครับถ้าคนประชาชนนี้ชอบฮีโร่อะไรเขาจะโหวตก็จะปรับอันดับกันอ่ะได้เร็วขึ้น อย่างเดกุเนี่ยเขาทั้งแบบว่าทำอะไรเยอะแยะคนทั่วประเทศรู้จักเขาอยู่แล้ว คนที่แบบกอบกู้ประเทศอ่ะอันดับ 4 อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่ายังไงเดกุก็เก่งอยู่แล้ว ทุกคนคิดว่ายังไงลองคอมเมนต์กันดูครับ